สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับตะกี้ติดตามข่าวนะครับทราบว่าศาลอาญาได้พิพากษาจำคุกเสี่ยโป้ นะนักการพนันตัวยงชอบชักชวนคนเล่นการพนันเอาเงินสดมาวางโชว์ชักชวนให้คนแชร์เพจ เฟซบุ๊ก อะไรต่างๆนะครับ นะก็ทำให้ลูกหลานพี่น้องประชาชนต่างๆเยาวชนติดการพนันกันงอมแงม การชักชวนคนเล่นการพนันนี่เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากโดยเฉพาะทางออนไลน์นะครับนะและได้เงินได้ทองต่างๆมาซื้อทรัพย์สินจำนวนมากสุดท้ายแล้วศาลพิพากษาจำคุกห้าสิบปีสี่สิบแปดเดือน โอ้แม่เจ้านะครับก็คงจะติดคุกกันด้วยความสบายใจกันไปนะครับเพราะทำผิดจริงนะฮะ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คงจะไม่มีใครมาชักชวนคนเล่นการพนันทาง Facebook YouTube กันอีกต่อไปแล้วเพราะโทษหนักขนาดนี้ทั้งโดนกฎหมายฟอกเงินทั้งโดนกฎหมายเรื่องการพนัน นะครับ การที่ศาลเอาจริงเอาจังนะครับก็จะเป็นการป้องกัน การเล่นการพนันทางออนไลน์ นะลูกหลานเราเยาวชนจะได้ไม่ต้องติดการพนันอีกต่อไป นะครับและอาชญากรรมจะได้ลดน้อยถอยลงไป นะฮะ คุณสันทนะว่ายังไงล่ะครับก็เป็นลูกพี่ของเสี่ยโป้ใช่หรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลเสี่ยโป้มาตลอดในอดีต นะครับนะก็อยากจะถามว่าคุณสันทนะคิดอย่างไรกับกรณีเสี่ยโป้ นะโดนไปห้าสิบปี แล้วเมื่อไหร่จะได้เจอหน้ากันอีกล่ะครับ นะนี่แหละครับกรรมใดใครก่อก็ต้องรับเวรรับกรรมครับ ก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับเวลาจับการพนันน่ะดำเนินคดีการการพนันพรบคอมและก็ฟอกเงินด้วยนะครับแบบที่เฮียชีชูวิทย์เขาบอกอะ และที่สำคัญนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เวลาจับเนี่ยเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องเจ้าของผับเจ้าของยาเนี่ยพยายามจับ ผู้ต้องหาตัวจริงนะรปภรปภแม่บ้านคนสวนอะไรพวกเนี้ยอย่าไปแจ้งข้อหาเขาว่าเขาเป็นเจ้าของสถานที่นะอย่างกรณีของผับจินหลิงอะไรเนี่ยแถวยานนาวาเนี่ยที่คุณชูวิทย์บอกนะ่ะจับมาแล้วจับรปภมาเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยมัน มันดูไม่ค่อยน่ารักนะท่านผบ.นะเอออันไหนผิดก็แก้ไขนะ นะครับไปแจ้งความเขาได้ยังไงล่ะเขาเป็นแค่รปภ.ตัวจริงก็เล่นไปดิครับใจถึงถึงหน่อยครับผบ.ตร.จุกรู